ถ้ำฟองยานะครับเป็นมรดกโลกแห่งที่ 5 แห่งใหม่ล่าสุดของเวียดนาม เราจะลงเรือไปชม ถ้ำมหัศจรรย์ฟองยา ในช่วงระหว่างนั่งเรือนะครับเราจะเห็นสายน้ำที่ใสสะอาดนะครับกว้างตื้นนะครับบ้านเรือนกระจายตามริมฝั่ง มีภูเขาสลับซับซ้อนเป็นฉากหลัง เป็นภาพที่ประทับใจยิ่งนักนะครับ ภาพที่แฝงอยู่ในความมืดทั้งด้านข้างด้านบนและโผล่ขึ้นมาจากท้องน้ำนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับ
มากนะคะ เพราะว่าก็จะมี มีท่อพระลงของ
และเมื่อเราขึ้นฝั่งนะครับเดินภายในถ้ำจะต้องตะลึงกับความงามอันวิจิตรของหินงอกหินย้อยนะครับที่ลดหลั่นเป็นม่านหินนะครับรูปทรงต่างๆหลากหลายจินตนาการ สมควรอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นถ้ำที่สวยงามที่สุดนะครับของประเทศเวียดนาม ความสวยงามอันวิจิตรพิสดารนี้นะครับองค์การยูเนสโกไม่ลังเลใจเลยนะครับที่จะยกย่องให้เป็นมรดกโลก
ขอใหม่ไม่ได้ด้วย ลูกไม่ชูแขนนั่นนะ จะยิ้มอย่างเดียว
ต้องหาเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ น่าเห็นบ่ ใช่ต้องหาที่เป็นชื่อธรรมชาติของเวียดนาม ชื่อแล้วใหญ่